ที่เฮียเขาเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าความจำเสื่อม
แต่ตอนเนี้ยเฮียเขาดูรักมึงจริงๆนะเว้ย
แต่ถ้าความทรงจำเฮียเขากลับคืนมา นึกได้ว่าไม่รักเดียว เดียวจะทำไงล่ะเกื้อ เดียวต้องกลับไปเสียใจแบบเดิมซ้ำๆมาหรอ
ถึงกูจำเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้
ตอนมึงตื่นมา กูเชื่อนะว่ามึงความจำเสื่อม แต่ตอนนี้กูรู้นะว่ามึงจำได้แล้ว
มึงนี่รู้ทันกูตลอด
กูเป็นเพื่อนมึง เรื่องแค่นี้ทำไมจะมองไม่ออก
น้องเหมือนไม่ได้รักกูแล้ววะ
ถ้าน้องไม่ได้รักมึง มึงก็แค่ทำให้น้องรัก ตอนนี้คนเดียวยังไม่รู้ว่าความจำมึงกลับมาแล้ว มึงใช้โอกาสตอนที่มึงความจำเสื่อมเนี่ยทำให้ทุกอย่างกลับมาดีซะ ตอนนี้ถ้าน้องอยากให้มึงเป็นหมา มึงก็คงต้องเป็น